สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสงสัยว่าผมติดเชื้อโควิด -19 ครับ ผมไปเที่ยวผับที่เขาตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 มาครับ ผมหาดูข้อมูลแล้ว ค่าตรวจโควิดแต่ละโรงพยาบาลแพงมากเลยครับ มีที่ไหนตรวจฟรีบ้างไหมครับ
คุณสงสัยว่าตัวเองเสี่ยงต่อการรับเชื้อโควิด -19 นะคะ คุณสามารถใช้สิทธิ์ขอตรวจฟรีได้ค่ะ ถ้าเข้าเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ มีประวัติ 1. ไปแหล่งเสี่ยงที่มีคนติดโควิด -19 มา 2. หรือไปอยู่ในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สูง 3. หรือมีโอกาสไปสัมผัสคนเป็นโควิด -19 หรือสัมผัสโดนผู้ที่ถูกสงสัยว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 มีอาการไข้ 37.5 องศาขึ้นไป ร่วมกับอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจหอบเหนื่อย คุณก็สามารถไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ฟรีค่ะ
ครับ ผมจะรีบไปตรวจตอนนี้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ก่อนออกจากบ้าน และหลีกเลี่ยงการสัมผัสคนอื่น ให้เว้นระยะห่าง 2 เมตรนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่เชื้อ โดยที่เราไม่รู้ตัว และไม่ทันได้ระวังตัวเองค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ด้วยความรักความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์